สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับช่างหนึ่ง Pro Arm ในช่อง nsmoto rider อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมากล่าวจะมาคุยกันกับเพื่อนๆนะครับสำหรับรถวิ่งทริปนะครับดันทริปกัน วิ่งกันยังไงนะครับผมอันนี้ช่างหนึ่ง มีวิธีแนะนำนะครับหรือว่ามีทริคเล็กๆน้อยๆจะมาแนะนำสำหรับการขับขี่รถ NSR เกือบจะทุกรุ่นก็ว่าได้นะครับเพราะมันเป็นรถสองจังหวะนะครับเราจะต้องรู้จังหวะ การขับขี่นะครับคืออันดับแรกสุด ต้องเป็นรถที่เจ้าของทำเองนะครับแล้วก็รู้จักรถเป็นอย่างดี เนาะก่อนจะวิ่งทริปไกลๆนะครับซึ่ง NSR นะวิ่งได้สบายอยู่ละ เนาะพอรู้จักรถเป็นอย่างดีแล้ว ต่อไปก็คือ ระบบความร้อนนะครับผม ระบบความร้อนระบบหม้อน้ำต้องดีนะครับ ต่อไปก็คือ สองที ระบบออโต้ลูปนะครับผมต้องหล่อเลี้ยงตลอดเวลานะครับซึ่งสำหรับใครที่ไม่มั่นใจในระบบ สองที หรือว่าก๊อก สองที กลัวตันนะครับก็มีการผสมถังได้นะครับตรงนี้ ไม่มีปัญหาครับหลังจากนั้นเราก็จะมาพูดถึงการขับขี่แล้วครับผมเนาะ สำหรับ NSR Pro Arm อ่ะจะข้อดีของมันก็คือสามารถวิ่งไกลได้ วิ่งยาวได้วิ่งแช่นะครับหรือว่าแรงปลาย จะดีมากเลยดีกว่าค่ายอื่นๆหรือว่ายี่ห้ออื่นนะครับ เหมาะสำหรับวิ่งทริปมากนะครับผมเนาะ ครับเทคนิคต่อไปนะครับก็คือ อันนี้เป็นรถตัวอย่างนะครับผม การวิ่งนะครับผม สำหรับ NSR Pro Arm เรายังไม่ต้องดูความเร็วนะครับ ให้เราดูวัดรอบก่อนนะครับผมนะครับการวิ่งทริปยาวๆทริปไกลๆถ้ารถปกติ ทั่วไปแล้วมันจะยืนที่ หกพัน รอบนะครับถ้าเราวิ่งที่ หกพัน รอบอ่ะ แช่ตลอดที่เกียร์หกนะครับ รถจะไม่มีปัญหาเลยนะครับถ้าเรารู้จักรถเนาะ แช่ หกพัน รอบความเร็วก็จะประมาณหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่หน้าไมล์ถ้าเราแช่ไป หกพัน รอบก็คือเติมน้ำมันหมดถัง แวะก็ได้ครับผม คือขี่จนน้ำมันหมดถังนะครับค่อยแวะที่ หกพัน รอบนะครับ อันนี้หาวิ่งได้ทุกคันเชื่อผมนะครับ ถ้ารถสมบูรณ์รถที่เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ออโต้ลูปสมบูรณ์ ต่อจากนั้นจะเป็นการดันแล้วนะครับ การดันการวิ่งระยะไกลนะครับ คือประสิทธิภาพสูงสุดของมันน่ะ ของ NSR ความเร็วรอบ ที่จะไม่พังง่ายๆหรือว่าจะดันง่ายๆนะครับ องศารอบหรือว่ารอบอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน รอบนะครับ รอบในการวิ่งทริป นะครับ แต่ช่างแนะนำเลยนะครับ แนะนำวิ่งทริปคือรอบยืนพื้นนะครับ ให้อยู่ระหว่าง เจ็ดพัน ถึง แปดพัน รอบนะครับผม เจ็ดพัน ถึง แปดพัน รอบนะครับ รอบวิ่งทริปนะครับ เนี่ยครับ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน รอบ นะครับ ดูเลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับ ความเร็วจะไม่ต้องสนนะครับ ความเร็วก็จะประมาณ อ่า หนึ่งร้อยสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ วิ่งตรงเนี้ยก็คือแช่ยาวๆได้เหมือนกัน สี่สิบ ห้าสิบ โลได้นะครับ ร้อยโลช่างก็แช่มาแล้วครับ ได้ครับ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน รอบ และหลังจากนั้นความเร็วที่เริ่มจะไม่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ ความเร็วที่ไม่ปลอดภัยนะครับ คือเกิน แปดพัน รอบขึ้นไปนะครับ นะครับ แปดพัน รอบ ซึ่งตรงเนี้ยวาล์วของ NSR จะเริ่มเปิด เครื่องจะทำงานเต็มพิกัด ซึ่งจะส่งผลต่ออัตราการหมุน และก็ความร้อน ที่จะเพิ่มขึ้นสะสมขึ้นเป็นอย่างมากนะครับผมสำหรับรถที่ไม่พร้อม ก็ต้องลด ความเร็วรอบลงนะครับผมอาจจะขี่ได้เป็นครั้งคราวแต่อย่าแช่นะครับ ถ้าเกิน แปดพัน รอบขึ้นไปคือรอบอันตรายครับ แต่ถ้ารถปกติขี่ได้ครับผม และทริค อีกทริคหนึ่งนะครับผมที่จะต้องใส่ใจเมื่อเราขี่เกิน แปดพัน รอบ ช่างมีทริค ทริคหนึ่งที่จะบอกนะครับ คือเวลาเราขี่เกิน แปดพัน รอบนะครับ ให้เราเลี้ยงคันเร่งนะครับ เลี้ยงคันเร่งที่ แปดพัน รอบ เก้าพัน หรือว่าหมื่นรอบก็ตามนะครับ อย่าแช่คันเร่งปกตินะครับ ให้ทดลองบิด ให้ทดลองบิดคันเร่งนะครับ สมมุติว่าตรงนี้ความเร็วได้ แปดพัน รอบนะครับ เพื่อนๆต้องบิดครับ บิดขึ้นมา แปดพันหนึ่ง แปดพันสอง ปฏิกิริยาของเครื่องนะครับ จะต้อง มีแรงนะครับ พอบิดปุ๊บ รถจะต้องมีแรงตามปกติ อันนี้เป็นทริคนะครับผม ท่านจะขี่หมื่นรอบก็ตามนะครับ สมมติว่าขี่ไปหมื่นรอบปุ๊บ ให้เหลือคันเร่งไว้นะครับ บิด สมมติว่าประมาณนี้หมื่นรอบ พอบิดแช่ไว้ ให้ท่านเร่ง เร่งยก เร่งยกอย่างเงี้ยครับ เป็นบางครั้งนะครับ อันเนี้ยจะเป็นการตรวจสอบปฏิกิริยาของเครื่องนะครับ ว่ายังมีแรงอยู่ไหม แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์เร่งแล้ว แรงรถเริ่มตกเริ่มเฉื่อยนะครับ ไม่ว่าอยู่ที่รอบไหน ถ้าเกิดอาการเนี้ยครับ เพื่อนๆเร่งอยู่ เร่งปื๊ดแช่ไว้นะครับ แล้วก็กระตุกคันเร่ง แล้วก็ยก เร่งปุ๊บ คันเร่งเริ่มไม่มีปฏิกิริยา เครื่องเริ่มเฉื่อยกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณอันตรายนะครับ ว่าหนึ่ง ลูกจะติด หรือว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องนะครับ ให้เพื่อนๆยกคันเร่งทันทีนะครับ แล้วขี่สู่โหมดความเร็วปกตินั่นนะครับ ก็คือ ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน รอบนะครับ เลี้ยงไว้นะครับ พอสักพักหนึ่ง เครื่องมันหายเสียดสี ความร้อนมันลดลงนะครับ ก็ลองมาเร่งใหม่นะครับ เร่งใหม่ เร่งรอบขึ้นใหม่ เครื่องจะมีกำลังเหมือนเดิมนะครับ ถ้าทำแบบนี้ตามที่ผมบอกรับรองครับ รถสมบูรณ์ รถปกติ วิ่งจบทุกทริปครับผม และข้อแนะนำสำคัญอีกคันหนึ่งนะครั้งหนึ่งนะครับ เวลาเราวิ่งทริปจะมีรถหัวแถวอยู่ใช่ไหมครับ สังเกตรถหัวแถวให้ดีนะครับ ถ้าหัวแถวไม่พัง เราดันตามหัวแถวได้นะครับผม เพราะปกติรถหัวแถวจะรู้กำลังเครื่อง และจะเป็นรถที่แรงที่สุดนะครับผม ครับ ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าเผลอไปแซงหัวแถวแล้วกันนะครับ ระวังกินข้าวลิงนะครับผม สำหรับทริปนี้ความรู้ล้วนๆนะครับ ท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ คลิปนี้เป็นประสบการณ์จริงครับ รับรองใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ช่างหนึ่งลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ